คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวชุมชน ที่กักรักษาตัวในช่วงโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายกรณพงษ์คงปานรองนายกประธานสภาเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดออกไปเยี่ยมผู้ป่วยโควิด -19 ที่กักตัวอยู่กับบ้านในชุมชนต่างๆพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในการลงพื้นที่ของคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและมอบถุงยังชีพขนมน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้กับผู้ป่วยด้วยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยประชาชนทุกชุมชนในช่วงเกิดผลกระทบโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอดขณะนี้ฝากกล่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดทราบหากไม่มีความจำเป็นห้ามออกจากที่พักอาศัยห้ามรวมกลุ่มชุมนุมกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปหากมีความจำเป็นต้องมีการเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หากมีอาการไข้ไอน้ำมูกไหลไม่สบายให้รีบปรึกษาแพทย์ได้ในทัน